สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เฮาสิพาไปย่างตลาดนะครับผม รอเวลาเฮ็ดฉากนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็สิกำลังเตรียมเวทีครับ ด้านหลังกำลังเตรียมเวทีนะครับเดี๋ยวสิพาไปย่างตลาดไปเลาะร้านเสื้อผ้าร้านแนวกินก่อนนะครับผม โอเคครับไปกันเลยครับ พี่น้องครับ
ก็บ่ถ่ายหน้า
ก่อนเฮาอั่นสิไปนะครับมาเบิ่งกระเทยน้อยนอนหลับนะเบิ่งกระเทยน้อยนอนหลับ พี่สาวนะครับผมพี่บีบีนะครับ กับน้องอาร์ตแกงแบบใหญ่เลยพี่น้องแกงแบบใหญ่
ท่านอน
สถานที่นะครับ ผมเพิ่นจัดสถานที่ได้งามแรงนะครับ ผมอยู่จังหวัดยโสธรครับ
นะครับ
เอาโน้ตไปยืนหยังอยู่หั้นนั่นไปยืนหยังอยู่หั้นเขาไปเตรียมอุปกรณ์แล้วลักบักพร้าวเพิ่นบ่เราบักพร้าวน้ำหอม เอามางอแท้โน้ต
เบิ่งแต่ต้นเดี๋ยว
ต้นมะงอเรียวน่ะ
มันคือหำอีก่อนเด้
<laughs> เนี่ยครับผมสถานที่ต่างๆที่เพิ่นจัดนะครับ ผมงดงามแรงนะครับ
โอ้ยแบตเหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์นึงเด้
อันนี้ก็ยังบ่หลายแบตยังบ่หลาย
เดี๋ยวให้ชาร์จแบตแล้ว
อันนี้มากับเพื่อนโน้ตนะครับ พี่น้องร้านเสื้อผ้าเพิ่นงามงามแต่ว่าทันได้มีเงินซื้อดอกครับ รอวันที่ตังเราออกครับผม มื้อแลงอย่าลืมมาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ อยู่จังหวัดยโสธรงาน งานอยู่ไสก่อนโน้ตนี่
ที่ว่าการอำเภอ
อยู่ที่ว่าการอำเภอครับผมอยู่กุดชุมนะครับร้านเสื้อผ้ามีแต่ร้านงามๆนะครับ ก็น่าจะตัวละเจ็ดแปดร้อยขึ้นนะครับเป็นของผู้ชายเป็นเสื้อผู้ไทยนะ
แขนยาว แขนยาวงามอยู่
ย่างไปเบิ่งบ่
เอาไปเบิ่งไป
นี่ครับร้านเสื้อผ้าเพิ่นน่าจะมีสีแดงเนาะ สีแดงแขนยาวแต่ว่าตัวนี้ก็ตัวน้ำเงินนี่งามเดะ สีนี้งามงามนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่บ่ห้าร้อยก็เจ็ดร้อยส่วนมากเสื้อนี่อ๋อตัวนี้สองร้อยเองโน้ต
จ้าตัวละสองร้อย
โน้ตเป็นตาใส่คือบ่
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อแสดงว่าถูกถูกถูกแรงอยู่ เป็นผ้าฝ้ายนะครับ เป็นผ้าฝ้ายนะครับ เสื้อผ้ามันตัวงามครับ เอาไหมโน้ต
ใส่ เอ็ม ใส่บ่ได้ดอก
เอ็ม ก็บ่ได้ เอ็ม อันนี้แต่ว่างามเดะ แต่มันต้องใส่แบบไปแบบเที่ยวเทศกาลจั่งซี้นะย่างวนก่อนบ่สิกลับมาเอา เดี๋ยวย่างกลับมาเอาเด้อครับแม่ อยากได้อยู่เดะ
คือเลือกตากแดด
นะครับ
ลายนี้แขนยาวบ่มีติฮะ
ถามเพิ่นเบิ่งติล่ะสองร้อยห้าสิบเองแหมแขนยาวแหม
ได้แล้วเนาะคันซอกคัน
ถามเพิ่นเบิ่งถามไว้ก่อนก็ได้
เอาดิหามึงเลย
ครับ
ถามมึงเลย
ลายใดก่อนลายนี้เมื่อกี้บ่แม่ครับไอ้ลายนี่แขนยาวมีบ่ครับ
แขนยาวแบบนี้บ่ลูก
แม่นครับผม
แขนสั้นแขนยาวมีรุ่นนี้ลูก
มีแต่แบบนี้เนาะ
คล้ายๆกันนั่นแหละ
แขนยาวเป็นแบบนี้
แบบนี้อืม
นี่จะเป็นไงอันนี้ก็งามอยู่เด้
แขนยาว
ไอ้แต่แบบนี้มันบ่มีวิธีการนะทั่วๆไปเขาก็ใส่ได้อันนี้มันแบบต้องแบบนี้ส่วนมากหน่วยงาน
แม่นครับสมัครหน่วยงานเพิ่นสิใส่กัน
หน่วยงาน
แต่ผมว่ามันแปลกดี
ให้แม่เฮาใส่พ่อก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าเวลาไปงานเป็นการนะนะถ้ามาใส่ไอ้ธรรมดามันก็บ่เหมาะแต่ว่าแบบนี้เฮาใส่ธรรมดาได้นี่ลูกนี่
ครับผม
อืมแม่ลดราคาได้นี่จากสองหาลดเหลือสองร้อยไซส์ที่มีอันนี้ของแม่เย็บ
แม่นครับ ปกติผมยังว่าร้านไอ้นี่ถูกอยู่ครับ ปกติไปเจอมาใส่ก็มีแต่สามร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย แปดร้อยแม่นครับผมนำมาลำครับพากันมาย่างก่อนหน่อยเวทีแล้วครับก็จะเตรียมของครับ
แม่ขายคำเฮาเอสเอ็มของเรนู
ขวัญใจเจ้า
ครับผม
หมอลำน่ะ
ขวัญใจอยู่ได้แต่บ่ได้เบิ่งสี่ปีแล้วมันติดไอ้ไอ้อันนั้น
ติดโควิดแม่ช่วงโควิด
หมอลำแล้วบ่เบิ่ง
สอดแจ้งเออ
ครับผม
จักอีหยังตัวอีหยังมักคักนี่
บ่ล่ะบ่แม่นพระเอกบ่
เป็นพระเอกน้อยอยู่แม่บ่ทันได้เป็นพระเอกใหญ่ <laughs> ค่อยค่อยค่อยแบบ
พระเอกใหญ่กับรูปหล่อคัก
มามาครับผม
เบิ่งอยู่ใน
มานำกัน
ว่า
เจ้าก็งาม
ขอบคุณครับ
เออเจ้าก็งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวยางมาเบิ่งใหม่นะครับแม่เดี๋ยวไป ไป
มาเบิ่งช่วงนี้
โนก็จังมาเอาก็บอก
ให้
อ้ายมาเบิ่ง
เก็บไอ้ลูกเจ้าหน่อยมาเบิ่งเลยเปิดหน้านี่จังเลย
ครับผม ครับแม่
รูปร่างมาสิ
ขอบคุณครับ นี่ก็สิเป็นร้านแนวกินนะครับ แต่ว่าเพิ่นจัดไอ้ข้าวได้งามเพิ่นมาขอเปิดหน้าก็จักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องหน้าแหล่อาตาดอยู่เช่นพระเอกโนด
อากาศคือปลอม
พี่น้องครับผมแนมไปเห็นอันหนึงคือพระเอกโนดบ่ครับนะครับ โนดเดียวมาเลยมาไม่ถ่ายคู่มานี่มามานี่นะนี่พี่น้องผมเห็นอันหนึงคือโนดบ่คักเลยเอาอีหลีเลยคือกันอีหลี
ก่อนเล่นกูแล้วก่อน
พี่น้องมีเสื้อไผ่ครับงานนี้
เฮ้ยอันนั้นก็น่าเหมือนมึง
บ่เอ้ยเออว่าเป็นหยังแต่ว่าเขาเพิ่งอันนี้คือกว่าเออพี่น้องคือกันมาเอา คือกันบ่ครับเอาคือกันอีหลีโนด
ศูนย์
ป้าโนดปานเลขสิบเอ็ด
ป้าจัดเฉียวว่ะ
เอ้ยคือกันเลยจัดคือกันพร้อมแม่นคักๆนะครับตัวต้นกันนะครับ นี่นะครับผมมีมีแต่แบบงามๆทั้งนั้นเลยเอ้ยมักอันนี้อ่ะอันนี้เขาเอิ้นเอิ้นอีหยังเกาะนี่เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ
ยูนิคอร์น
บ่แม่น
ยูนิคอร์นตรงหมาหงอน
แต่เห็นงามๆนะครับ อยู่กุดชุมเด้อพี่น้องมื้อแลงนะครับผมที่ว่าการอำเภอนะครับ จังหวัดยโสธรครับ
ซื้อไม้มาตั้งแหน่แหม
แต่ว่า โนโตอันนั่นน่ะคือบักคักเลยโนด
โอ้ยเศร้าเนี่ย
เอาคืออีหลีเลขสิบเอ็ดจัดฟันคือกันพร้อม
มา
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่ง โนดมึงสอนให้กูแหน่
มันบ่มีฮะ
เนี่ย
อิหยัง
ยิงปืนให้กูแหน่มึงยิงเป็นบ่
เอาเงินมา
<laughs> คือสิหมดอยู่
<laughs>
สามสี่พันพู้นล่ะ
เนี่ย หนึ่งชุดยี่สิบกว่า
มือปืนเดะนี่ เชื่อบ่
รับตายิ่งก็ถูกจ้ะนี่
เอาถือให้แหน่สิยิงปืน
นี่ ว่าสิบ่ได้อั่น
โชว์โชว์เขาสิโชว์ฝีมือให้พี่น้องเพิ่นชม
สิสิบ่ได้อั่น
อ้ามือ
จ้างตากล้องบ่
มือปืนในตำนานเด้
ว่านี่ มันต้องเสียเลยนี่ได้จับกล้องให้นี่
เดี๋ยวหายจั่งใด
ชุดละยี่สิบห้าสิบครับ
อ่าเอาชุดห้าสิบครับผมครับ
ชุดละยี่สิบ
เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง ถือก็แสดงว่าได้บ่ถือก็แล้วไปนะครับ เดี๋ยวลองปืนกับพี่น้องผมชิมมือก่อนครับ
อย่าทายจ้าอย่าทาย
<laughs> เอาแม่
เดี๋ยวหาแรงอัดดีๆก่อน ถ้าได้หมอมือแหมอ้าว
เอาไปตัดเอาเด้อ
โอ้ยยาก โอเคอีแล้ว
โอ้ยไม่มีเลนวายเลย
ตกกันตัวแรกพุ่นโน้ ไม่ได้ไม่ได้ตก
ว่ามึงยัดให้กูกูจะยิงให้เบิ่ง
เอาบ่ตก
โอ้ ย
โอ้ถือกอยู่แหมบ่ตกแหม เอาหยังเอาไหม
นี่
โอ้ยพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวมันยัดยิงจากลูกนะ
อันนี้มือปืนในตำนานครับเดี๋ยวถ้าช่วงสุดท้ายของโนดอะ
เอ้ยโชว์ยิงมือเดียวเลยนี่
นี่คือมือปืนในตำนานนะพี่น้อง ไปร้านใดเพิ่นไล่หนีร้านนั้นครับ
นี่
นี่คือมือปืนในตำนาน นี่คือมือปืนในตำนานครับผม
อืมบ่เก่งนะบ่ฟาด
เอาหันให้พี่น้องเบิ่งในที่หลังตกไปตัว
บ่ฟาดซอง
นะครับคือมือปืนในตำนานครับผม นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยตก หนึ่งนัด
เดี๋ยว เดี๋ยวอัวยิงเอง เดี๋ยวอัวยิง
ง่ายหลังอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้
เดี๋ยวอัวจัด
ถือกล้องดีๆถือกล้องดีๆอาฝ่าใจเย็นใจเย็นอยู่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอัวจัดเอง
แล้วเขาสิยิงตกเป็นของของ
เดี๋ยวกูโชว์เทปเดี๋ยว
ถือกล้องนิ่งๆถือกล้องนิ่งๆ
โชว์เทปมือเดียวเลย นี
มือ่ปืนในตำนานครับ
ยิงนำแหน่
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆนี่
<laughs> มันบ่ตกไหม
คืออะไรหาสุดเอาอาหารเนี่ยครับ นี่เบิ่งไว้โนมันเป็นมือปืนในตำนาน ตำนานขนาดไหนไงพี่น้องเนี่ย นี่ไงครับ ถ่ายไก่เพิ่นยังก็ได้ เดี๋ยวเขามาอีก
เออ นี่แหละ
พอดีป่ะ
โอ้ยบ่ตก สิบ่ได้แต่พวงกุญแจติก่อน
ระดับก่อนแล้ว
คุณแม่สามร้อยห้าสิบตัวแม่ยังสิได้ตัวใหญ่ไหม
เอาให้หลาย ไปยิงพี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับปกติ ไปช่วงหนึ่งแล้วก็เจ้าไล่หนีนะครับ ก็เลยบ่ยิงอีกจักเทื่อโดนๆยิงเทื่อ นี่เขาเอิ้นมันเป็นตำนานแล้วเนาะ
เฮ้ย เมื่อก่อนกูก็โนหนึ่งเหมือนกันแหละ
ตำนานตำนาน
สายยิงซับจับจอปานนั้นเพิ่นสิบ่ถูก
พุ่นแหละโอ้ เขาเป๊ะอีแล้ว อ๋อ
มันบ่ตกดอกมันตัวใหญ่
กด อ๋อท่านได้กดอยู่มือลั่น
เว้าบ่เชื่อ เว้าบ่เชื่อ
มันสิไปเปลี่ยนตัว
เอาเลยมันสิตกแล้วนั่นน่ะ
บ่ยอม อ่า ดอกสุดท้ายถือบ่เอา
ถูกแต่บ่ตก มันมีแต่บักอ้วนอ้วน <laughs>
ได้จักตัวแล้วครับนับ
ถูกไม้
สิบห้าตัวนะพี่น้อง
นั่นล่ะ ได้ตุ๊กตาซุมนี้ล่ะสิบห้าตัว
เดี๋ยว สิบหกตัวครับ ได้สิบหกตัว
นั่น
แต่ผมมาเบิ่งให้
พู้นพู้นทางพู้นก็มีพู้น
นะ
นี่มาพี่มาพี่
เอาตัวใดอ่ะ
นี่นี่เอามาตัวสีชมพูนี่
ไหน
นี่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 
โอ้ยมึงก็เรียกคือมึงเนาะ
เอ้า
เดี๋ยวพี่พี่พี่โอ้ย
คิมิโนโตะเลยดิ
ไม่มี
<laughs>
พี่
โอ้ยมันจอยโพดเอาคือเจ้าของให้
โอ้ก็เรียกตัวอ้วนคือมึงโพด
<laughs> เอ้ามันยังเต็มดีไหมเอา
เชี่ยหลดนะ
โอ้ยมันเต็มเต็มมันยังงามตัวจอย
เอาตัวนี้ครับ
โอ้
ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเศร้า น่าจะรอนี่ครับผม
ประมาณนี้แหละอยู่อั่นนำบ้านเรา
ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง กดกด โอเคเลย ไปย่างต่อพี่น้องย่างต่อ มาถึงเบิ่ง
เออแล้วกูก็ถือกล้องให้มึงเลย
เออขอยวงเพิ่นได้เปล่า ครับ น้องพามาเบิ่งเสื้อผ้าราคายี่สิบบาทครับ ใส่บ่ทัน เนี่ยคือเป็นจริงครับเนี่ย มันใส่ดี นี่ครับผมนี่ก็ใส่ไงครับพี่โตครับ เดี๋ยวเปิดเลย
นู่นก่อน
ฮะ
ตัวลายๆนั่น <laughs>
โอ้ ใส่ยี่สิบสี่กัน
อุ้ยแบตบ่แม่นเบิดแล้วติ แบตเหลืออยู่บ่พอสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ไปให้พ่อก็ได้เจ้าของใช้ก็ได้ คือว่ายี่สิบเก้าคือเลย เป็นประชาชนครับ
นี่ก่อนต้องใส่ลายนี้
จับจับ
<laughs>
จับเลยดิ
นี่ก่อน <laughs> ก่อน
ฮะ
ต้องลายจั่งซี้ <laughs> กูสะดุดตาเลยดิสิ
ทำอะไร นี่เป็นเลยนะ เป็นไงพ่อนะครับ ซื้อให้พ่อนะครับไปช่วงว่าหันซื้อให้แม่แล้ว ก็คันพ่อใช้บ่ได้ก็สิเป็นน้องชายนะครับ อันนี้โอเคผมซื้อให้แม่กับพ่อครับ ไปจ่ายตังค์กันครับพี่
ตัวละเท่าไหร่
พ่อดู
<laughs>
ยี่สิบบาทเหรอไม่รู้ ไม่ใส่แกะนะ สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมแวะกินข้าวก่อนจักหน่อยนะครับ มื้อนี้มากับพระเอกโน๊ตนะครับ แวะกินข้าวจักหน่อยนะครับ กินข้าวแล้วสิแวะกินก๋วยเตี๋ยวกัน เดี๋ยวจักหน่อยนะครับผมสิพาไปย่างเบิ่งอีกนะครับสิย่างพาย่างไปเบิ่งอาหารการกินนะครับผม โอเคครับมากินข้าวแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมเราไปย่างกันต่อนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว
นะฮะ นะฮะ
คือเป็นอีง่วงนอนล่ะบัดนี้
หาที่
กินหยังพอได้แล้วล่ะมั้งอิ่มแรง
นี่เฮา นกพุละคำเนาะ
ย่างกลับบ่
นกพุละคำเลย
อืมเป็นนมน้ำบักพร้าว มันสุดแล้วแม่นบ่
เอาหมดแล้วดีกว่า
ย่างกลับ
ยิดยิดยิด
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมได้ ย่างมาสุดแล้วนะครับผมสุดตานแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผม